เมื่อมีผู้ชายทักมาขอคำปรึกษาเรื่องส่วนตัว กูเป็นแม่ค้าเนาะ กูก็ต้องรับฟังแม้กูไม่ได้อยากยุ่งเลยจริงๆ ผมจะสั่งของให้แฟนในวันครบรอบนะครับวะสัน กูบอกเลยว่ากูไม่ขายค่ะไว้หยอกหยอกผู้หญิงเขาชอบลิปสติกก็จัดไปเลย6 สีไปเลยสิคะ กล่องนี้ก็ขอพิเศษนิดนึงมีความห่อของขวัญ รักกันนานๆนะ ถ้าแฟนเผลอเมื่อไหร่มาหาพี่ได้นะจ๊ะจะกรู
โอ้ยอกอีเป้นจะแตกจ้ะแม่ ไม่เคยเจอคนประเภทนี้ คือนางทักมาปุ๊บเราก็ตอบไปปั๊บ ทักมาอีกรอบ บอกเห็นคนสั่งเยอะกันจัง อยากลองใช้บ้างจัง อ้าวสินางแพรก็จัดให้ไปเลยจ้า รับรองจะติดใจมีสั่งรอบสองแน่นอน นางบอกถ้ามั่นใจในสินค้าขนาดนั้นก็จัดมาเลยจ้ะ เอาแล้วกูจะรออะไรคะสาว มั่นใจเกินร้อยจ้า จัดให้แบบนัวๆนะคะที่รัก เมื่อกล้าขอมาก็กล้าจัดให้ไปเลยจ้า มีน้องคนหนึ่งทักมา พี่หนูรับมิกมิวค่ะ ส่งโปรให้หนูดูหน่อยค่ะพี่ อะไรกันเนาะสั่งปุ๊บถามปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตอบแทบไม่ทัน หนูเอา3ก้อนค่ะพี่ และแพ็คของลง TikTok ให้หนูด้วยนะคะ กี่บาทคะพี่ พี่สรุปยอดให้หนูเลยค่ะ อาจารย์จัดให้แบบด่วนๆเลยจ้ะน้อง น่ารักเนาะ
โอ้แม่ดอกจำปาเธองามสุดประจำปีละเธอไม่มีเรื่องที่ทำเส้นเหมือนบังกะอายุ18ตอนทันว่าและอยากจะเธอในทันที่เข้ามาได้หมดแต่ตอนนี้ไม่มีคดีบัญชาเข้ามา
ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอกับตัวเองแบบนี้ มีลูกค้าคนหนึ่งมาสั่งของกับฉันแบบเก็บปลายทาง รู้สึกว่าน่าจะยอดประมาณ 658 บาทนะ ถ้าจำไม่ผิด แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า ลูกค้าได้รับของจ้า แต่ว่าขนส่งไม่เก็บเงินปลายทางกับลูกค้า คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ก็เลยโทรมาที่เบอร์หน้ากล่อง เล่าให้ฟังว่าขนส่งมาส่งของแต่ว่าไม่เก็บเงินนะ กดกิ่งเอาวางไว้หน้าบ้านจะเรียกก็เรียกไม่ทันไปแล้วไปเร็วมากว่าซ่าน ขออนุญาตเช็คข้อมูลสักครู่นะคะ เช็คไปเช็คมาสรุปกูผิดค่ะ กูผิดเองค่ะ กูไม่ได้ลงยอดปลายทางในระบบให้ขนส่ง แต่ลูกค้าคือน่ารักไม่ไหว ทั้งโทรมาบอก ทั้งโอนให้ อยากจะกราบแนบตีนลูกค้า พี่คะเจ้าของแบรนด์สบู่มิกมิวคนไหนเหรอคะ พอดีหนูอยากได้ราคาถูกๆนะคะ เห็นมีคนบอกว่าซื้อกับเจ้าของแบรนด์เนี่ยได้ราคาถูกแถมได้ทองด้วยค่ะ มึงกูขำไม่ไหว rate ส่งและราคาทุกอย่างเหมือนกันจ้ะ จะซื้อกับใครคือเหมือนกันจ้ะสาว อ๋อหนูไม่เชื่อค่ะ พี่จะหลอกขายให้หนูใช่ไหม เอ้า
งั้นก็เรื่องของมึงค่ะ กูละงึด เออ ระวังนะ ระวังไปถามเขาแล้ว
อย่าคิดว่าการทำแบบนี้มันน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ ทำตัวสนิทสนมกับเรา พี่เหมยนอนยัง พี่เหมยนอนยังคะ พี่เหมยนอนยัง หนูจะสั่งอันนั้นอันนี้ค่ะ รวมยอดเลยนะคะ แบบโอน นี่ก็เลยแซวไปว่า คือมาสั่งโหดแท้ 1,300 กว่าบาทเนาะ คุ้มให้แต่รวมยอด สงสัยแบบอยากรีบโอน พอรวมยอดให้เสร็จสรรพปุ๊บผ่านไป 2 นาที บอกว่าโอนแล้ว เท่ากับบล็อกไปเลยจ้า สั่งเล่นคุยเล่น ก่อกวนมาก แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวกรวดน้ำให้นะ
เสียบอ่ะ ทางพี่เดอโสด
เมื่อฉันเจอลูกค้าถามเยอะ ไม่ได้ถามเกี่ยวกับสินค้าในร้านกูเลยค่ะ ถามทุกอย่างอย่างที่ใจต้องการค่ะ มีเม็ดโฟมขายไหมคะ มีกันกระแทกไหมอ่ะ มีขนมหรือเปล่า มีเทปขายไหมเนี่ย มีเซรั่มโซไหม มีสครับเปล่า เออ ถามกูให้หมด ซึ่งรายการสินค้าของร้านกูกูก็แจ้งไว้ด้านบนแล้ว แต่ไม่อ่าน ผ่านไปหลายวันจนกูจำไม่ได้ ส่งของยังคะ ว่าซั่น จะโกงกันเหรอ โกงกับผีอะไรล่ะ ไม่ได้สั่ง มโน น้องหญิงระวีไปเล่นกับขี้ไป นานๆจะเจอลูกค้านิสัยรวย เอาอันนั้นค่ะ เอาอันนี้ค่ะ สรุปเอาทั้งร้าน แต่ว่าเอาปลายทางนะคะ มึง กูรวมยอดไป กูใจสั่นไป กูดีใจแฮง สักพัก ทักมาเปลี่ยนเป็นโอนแล้วกันค่ะพี่ กูค่อยโล่งใจหน่อยเพราะว่ายอดปลายทางเยอะ ส่งเลขบัญชีไปผ่านไป 2 นาที ทักมาหากูอีกแล้ว เปลี่ยนเป็นปลายทางบอกเงินใน wallet ไม่พอ กูก็แบบเริ่มหัวร้อนละ อะไรไม่รู้ดลจิตดลใจให้กูแบบไปดูแชท เซนส์กูมันบอก สรุปคือบล็อก โอ้ยอีลูกอีขี้เหม็น กูสูนอีสันดาน
ตั้งแต่แพรวขายของออนไลน์มาแพรวไม่เคยเจอลูกค้าแบบนี้ค่ะ คือนางทักมา สวัสดีค่ะ ร้านพี่ขายสินค้าอะไรบ้างคะ แพรวก็แนะนำรายการสินค้าไปเยอะมาก แล้วคือนางทักกลับมา พี่มีหมากเต้าหู้ไหมคะ อะไรก่อนคะสาว แนะนำสินค้าไปตั้งเยอะแต่ไม่สนใจ แต่เผอิญแพรวมีค่ะ แล้วแพรวก็ถามนางว่าจะรับเลยไหมคะ รวมยอดส่งเท่าไหร่คะพี่ แพรวก็รวมยอดให้นางเสร็จสรรพ ปรากฏว่าผ่านไป 1 นาที นางส่งสลิปมาปะ อะไรก่อนคะทุกคน แพรวจะงงหรือแพรวจะขำก่อน
รักหลอกจึงหยอกเล่นอะถ้าหยอกแบบนี้ก็คือมีส่วนนะจ๊ะ เรื่องมีอยู่ว่านางจองสบู่ก้อนละ 19 บาทไป แล้วทีเนี้ยนางก็ทักมาเนาะ พี่คะ หนูขอยกเลิกการจองนะคะ หนูไม่เอาแล้วค่ะ ในหัวกูคือเตรียมแล้วจ้ะ เตรียมสวดบทใหญ่ไฟกระพริบละ พิมพ์เสร็จกำลังจะส่งเลยจ้ะ สลิปเข้าปั๊บ ปิดยอดไปเลยค่ะเจ๊ หนูหยอกเล่นนะ หนูอยากจะรู้ว่าเจ๊จะคิดยังไง ไม่ใช่แค่คิดนะจ๊ะ กูด่าด้วยจ้ะ ดี